าม Skyactiv นะครับ MAZDA สาม Skyactiv นะครับ มาอีกแล้วนะฮะบอกเลยว่าของดีอยู่ตรงหน้านะครับถามหามากันเยอะนะครับกับเจ้า MAZDA สาม Skyactiv ที่เป็นตัว Hatchback นะครับคันนี้เข้ามาแล้วฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับปี สองพันสิบแปด เลยบอกว่าคันนี้โคตรหล่อโคตรสวยเลยนะครับ ของสวยๆงามๆอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับของดีๆนะครับเป็นตัว MAZDA สาม สองจุดศูนย์ อี นะครับ สองจุดศูนย์ อี ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด เลยนะครับสีบอลเงินเงาตาแตกคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปโคตรคุ้มเลยนะฮะได้แม็กหล่อๆนะครับแม็กอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมดูแป๊บนะฮะ แม็กขอบสิบแปดนะฮะแม็กขอบสิบแปดคันนี้สวยมากและขับดีมากๆนะครับที่สำคัญนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับราคานะครับที่เคยตั้งเอาไว้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ตอนแรกว่าจะตั้งราคานี้นะครับคันนี้พี่ชลีบอกว่าไม่เอาเลยเดี๋ยวเอาเร็วนะครับก็ตั้งแค่ราคา สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทพอนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับกับเจ้า MAZDA สาม สองจุดศูนย์ อี Sport นะครับไมล์แสนห้าหมื่นกว่าบนเลยฮะ ดูรถ สวยๆตรงหน้าเลยนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเองนะฮะ หกพัน กว่าบาทนะครับป้ายแดงคันนี้เกือบ เก้าแสน นะครับ โอ้โหแฮชแบ็กคันนี้หล่อมากๆนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับมาจับมาจองเลยนะฮะรถคันนี้เอาไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับในเฮียฮะติดโช้คสวยๆมาเลยเพิ่งเปลี่ยนโช้คมานะฮะ ภายในสวยงามมากนะครับดูน็อตนะฮะ หัวสวยๆนะครับไม่มีสะบัดกัดแงะแคะใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาต้องเหมือนกันนะครับ สันหลังซ้ายขวานะครับรอยพับรอยหยักแมทอาร์ตนะฮะเรียงรายสวยๆคมๆเลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เดิมๆเลยนะครับเพราะว่าโชว์รูมรถบ้านคุณ CHAWALIT นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางแน่นอนนะครับ โอ้โหนะฮะเดี๋ยวดูหน่อยซิ มาดูหน่อยฮะข้างหลังนะฮะ ยางไหลนะครับแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับดูอ่างชัดๆนะฮะโอ้โห แห้งๆแห้งๆเลยนะครับ ซีลกาวสีไข่นวลๆนะฮะ เดิมๆนะอ่างเดิมสนิทนะครับอ่างเดิมสนิทนะครับโอ้โหไปดูภายในกันเลยครับ รถคันนี้บอกเลยได้เบาะหนังดำด้ายแดงนะครับเบาะหนังดำด้ายแดง สวยมวกๆนะฮะสวยมากๆนะครับดูเลยฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะรถขับดีมากครับแล้วรถคันนี้นะครับเป็น Skyactiv แล้วบอกเลยว่ารถโคตรประหยัดน้ำมันเลยนะฮะรถ Skyactiv ทุกรุ่นนะครับเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับขับดีสนุกนะฮะไม่แพ้แบรนด์หลักของ Toyota Honda เลยนะฮะ คันนี้ได้ราคาถูกด้วยนะฮะแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทได้เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับป้ายแดงเกือบ เก้าแสน นะครับคันนี้สวยฝุดๆ อ่าดูเลยฮะ โครงสร้างหลักโอ้โหเม็ดอาร์ตสวยกริปคมทะลุตา นะฮะเรียงรายเป๊ะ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 เลยนะครับดูได้เลยฮะดูได้เลยชมกันไปเลยฮะโครงสร้างทั้งประตูหน้าประตูหลังนะครับสวยมากๆนะครับรถเดิมๆเลยนะฮะ มีแค่เปลี่ยนแม็กมาอย่างเดียวนะครับหล่อๆไปใช้วันสงกรานต์นี้ได้เลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะฮะโอ้โหข้างหลังนี่แทบไม่มีใครนั่งเลยนะเบาะสวยมากนะครับเบาะหนังดำด้ายแดง ดูแลรักษาง่ายนะครับนะฮะไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน โลเองนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ของสวยๆอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะฮะ มาจับมาจองกันได้เลยนะครับรถปี สิบแปด ด้วยนะครับกับเจ้า MAZDA สาม สองจุดศูนย์ E Sport ห้า ประตูนะฮะ สวยมากๆนะฮะใครสนใจโทรมานะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับแอดมาคุยกันได้เลยนะครับคันนี้สวยฝุดๆโอ้โห ห้องเครื่องนิ่งๆนะครับเครื่อง สองพัน ซีซีนะฮะ เดิมสนิททั้งซ้ายทั้งขวา นะซูมเข้าไปให้ชัดนะครับกับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เงาเงาสวยๆนะครับโช้คซ้ายขวาเดิมนะฮะผ่ากลางของรถซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ ต้องเหมือนกันนะครับฝากระโปรงเดิมๆเลยนะฮะเครื่องสกายหีบแล้วนะครับ โอ้โหรถสวยมากครับซุ้มหัวโช้คเดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีตะบันแกะแงะแคะนะครับมอกอยู่ครบนะครับ นี่คือ MAZDA สามนะฮะ ตัว Skyactiv ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะฮะราคา สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทของดีต้องบอกต่อนะครับ คน ถามหาเข้ามากันเยอะมากนะครับกับเจ้า MAZDA สาม Skyactiv ตัวเอ่อ MAZDA สามอ่า Skyactiv ตัว Hatchback นะครับคันที่แล้วขายไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับคันนั้นก็สวยนะฮะคันนี้ก็สวยกว่าด้วยนะครับเพราะได้แม็กนะครับขอบสิบแปดเอาไปขับหล่อๆเลยนะครับราคาพิเศษนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทได้ปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเองนะครับนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับซื้อสดไม่เสียแวตใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เสียแวตนะครับใครอยากได้นะครับสนใจกับเจ้า MAZDA สาม สองจุดศูนย์ อี คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ติดต่อเข้ามาฮะเจนจัดให้นะฮะเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับแอดมาคุยกันนะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทักมาได้เลยครับเพราะรถโชว์รูมรถบ้านชุชลิตนะครับ ชุบไม่มีชนหนักนะฮะพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผักกลางอันไดทังเซอร์นะฮะอ่าคันนี้ปีสิบแปดนะครับบอกเลยว่ามี warranty ให้ไปเลยนะครับ รถคันนี้นะฮะหนึ่งไมล์น้อยสองเสือจัดสามประวัติครบสี่ไม่ได้ออกห้างห้ารับประกันหนึ่งปีสามหมื่นกิโลนะครับเข้าศูนย์มาสด้าได้ทั่วประเทศเลยครับอันนี้เอาไปจุกๆเลยนะครับอย่าลืมนะฮะท่านใดสนใจติดต่อกับเซลเจนจัดให้มาได้เลยนะครับ เอาละฮะฝากด้วยนะครับกับเจ้า MAZDA สาม สองจุดศูนย์ E Sport Hatchback คันนี้นะครับปีสองพันสิบแปดนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับที่สำคัญราคา สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทป้ายแดงเกือบ เก้าแสน สามแสนแปดหมื่นพัน บาททักมานะจ๊ะเจจะให้รอทุกๆท่านอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ